สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้พี่เจษก็อยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่ามาเปลี่ยนเหล็กดัดฟันนะคะเอาเปลี่ยนเหล็กแล้วก็เปลี่ยนยางค่ะ อันนี้เป็นครบ1ปีแล้วนะคะ เป็นการดัดฟันครบ1ปีแล้ว เทปคลิปที่แล้วที่พูดไปก็คือจะเป็นการดึงยางนะคะ รอบนี้ก็เป็นการดึงยางเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ไม่ต้องดึงทั้งวันทั้งคืนแล้วนะคะ ก็แค่ว่าช่วงกลางคืนพอค่ะ เรามาดึงยางช่วงกลางคืน เฉพาะกลางคืนที่จะต้องดึงอย่างนี้นะคะ เส้นสีส้มนี้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ว่า ภาพมันอาจจะไม่น่ามองเป็นการอ้าปากให้ดูนะคะ ก็คือดึงนี้ก็เพื่อจะให้ฟันล่างกับฟันบนนี้มันเข้าหากันนะคะ แล้วก็คราวนี้ก็ฟันล่างก็จะเป็นยางเชนค่ะนี่ค่ะ ยางเชนเรียงกันเพื่อจะให้ฟันเรียงตัวชิดกันนะคะ แล้วถ้าเกิดเดือนหน้าเนี่ย จะต้องเป็นการดึงยังไงอีก เดี๋ยวพี่เจก็จะรีวิวให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปโบสถ์กันค่ะ ไปเข้ามิสซาที่โบสถ์นะคะ เดี๋ยวยังไงพี่เจษก็ จะรีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันอีกนะคะว่า เวลาที่จัดฟันเสร็จมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย หน้าตาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะก็ ทักทุกคนเลยค่ะว่าหน้านี่คือยาวขึ้น หน้าเรียวขึ้นนะคะ เพราะว่าฟันเดิมเนี่ย มันจะสบกันค่อนข้างจะไม่ตรงกันนะคะ มันก็จะ เอียงๆนิดนึงอะค่ะ แต่คุณหมอได้ดึงแบบ จนตอนนี้เริ่มจะเข้าที่แล้วนะคะ แผนก็คือจะต้องเสร็จตอน 2560 นะคะ 2560 นะคะ ก็คือจะต้องถอดออก ถอดยางถอดเหล็กได้ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือจะต้องใส่รีเทนเนอร์นะคะ ประมาณ 4 ปีอะค่ะ โอเค พูดพร่ำทำเพลงยาวเกินไปแล้ว ยังไงต้องขอตัว ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ